เครดิตผู้แปล โคโระมังงะ จัตุรัสภูเทียงเซียนเหมิง การประลองจงเหมิงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประลองจงเหมิน ว้าว ไม่ทันไรก็ผ่านมาร้อยปีแล้ว ศิษย์เลือดใหม่ได้เข้ามาพื้นที่ชั้นในมากมาย ทุกคนอยู่ที่นี่คือศิษย์ของนิกายอูติง และจะกลายเป็นเสาหลักของนิกายในอนาคตอย่างแน่นอน ข้าจะเป็นพยานในความรุ่งโรจน์ของนิกายที่พวกเจ้าจะพามันไปด้วยตนเอง ผู้อาวุโสแห่งแต่ละยอดเขาจะน่าจะแจ้งกฎของการประลองครั้งนี้แล้ว ดังนั้นข้าจะไม่กล่าวซ้ำให้มากมาย กฎอะไรดูเหมือนทุกคนจะรู้กันหมดแล้วด้วยสิ อาจารย์ไม่เห็นจะกล่าวอะไรให้ข้าฟังเลย ช่างเถอะต่อให้พวกเจ้า ช่างเถอะจงให้พวกต่อให้พวกเขาหน่อยก็แล้วกัน และการฆ่าถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาด ขอรับ ประตูนี่คือทางเข้าสู่พื้นที่การประลองในครั้งนี้ หลังจากที่เจ้าผ่านประตูไป เจ้าจะเข้าสู่ดินแดนลับแห่งฉางผิง ซึ่งเป็นพื้นที่การประลองอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เมื่อเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ศิษย์ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เชิญมารับตรายกไปได้ ลินเสวียน ขอรับ ทำไมเจ้าต้องเข้าร่วมด้วยมาเป็นศิษย์สายตรงของข้าเถอะ แบบนี้จะไม่สะดวกกว่าหรือ ดีกว่าต้องเหนื่อยออกไปสู้เป็นไหนๆ จะดีเกินไปแล้วข้าก็อยากโดนเจ้านิกายเชิญโดยส่วนตัวแบบนี้เช่นกัน ไม่ใช่มันเพียงแค่มีหน้าตาที่ดูดีแต่มีคุณสมบัติธาตุสามชนิดเองหรอกหรือ หลังจากที่หลินเสวียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของข้าเขาจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน หลังแล้วจากนั้นเขาก็จะต้องตกลงยอมเป็นศิษย์สายตรงของข้าในปริยาย ขอบคุณขอรับความกรุณาของท่านเจ้านิกาย แต่คงต้องทำให้ท่านท่านเจ้านิกายผิดหวังแล้ว อย่างไรก็ดี อาจารย์ของข้าก็ปฏิบัติต่อข้าไม่แย่เลย แม้ข้าจะต้องตายในชาตินี้ข้าก็จะขอตายในอ้อมแขนของอาจารย์ข้า เฮ้ บัดซบ เจ้านี่อยากตายใช่ไหม หากไม่แสดงความน่าหมั่นไส้ออกมาสักวันหนึ่งเนอะ ใช่แล้วเจ้านี่มันไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเลยหรืออย่างไร โอ้ หวังว่าสักวันเจ้าจะเข้าใจข้าก็แล้วกัน ผู้ที่ได้รับตาหยกแล้ว ให้เข้าไปที่ดินแดน ช้างพิงเพื่อทดสอบได้เลย ความแน่นหนาของพลังวิญญาณที่นี่มากกว่าภายนอกถึงสองเท่าเลย แต่ก็ยังห่างจากมิติในกำไรของข้าล่ะนะ แต่กฎของการประลองครั้งนี้เป็นอย่างไรกันแน่ และตาหยกนี่มีไว้เพื่อสิ่งใดกัน หือ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยหรือ ไปถามเขาจะดีกว่าไหมนะ นั่นใคร ฮ่าฮ่า ตอนนี้เจ้าถูกข้าล้อมแล้ว เจ้านี่อยู่ท่าทางป่วย ทำไมเจ้าไม่เอาเวลานี้ ไปใช้ปรับพลังวิญญาณที่พุ่งพล่านในร่างกายของเจ้าล่ะ วิ่งผ่านไปแบบนี้ไม่กลัวตายเลยหรือไง เฮ้เฮ้ เจ้าบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการประลองครั้งนี้มาเสีย แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปชั่วคราว อย่าคิดว่า ผู้นำนิกายต้วนชิงให้ท้ายเจ้าแล้วเจ้าจะสามารถยิงทั้งวนได้นะ ตราบใดที่เจ้าผ่านประตูมิติมาที่นี่อย่างรวดเร็วที่สุดเจ้าก็ไม่มี เจ้าก็ไม่สามารถใช้พลังวิญญาณภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ และอย่างช้าก็สองสามชั่วโมง ในเมื่อเป็นแบบนี้เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าหรือ สรุปแล้วเจ้าจะไม่บอกข้าสินะ พูดตามตรงข้าฝึกฝนร่างกายมาดีพอตัวเลยละ หากไม่ใช้พลังวิญญาณข้าแข็งแกร่งไม่แพ้ใครเลยแน่ หากเจ้าคิดว่าจะจัดการข้าได้ข้าคิดว่าเจ้ายังคงไม่ดีพอ หนวกหูนา พัว ปัก ปะเป็นไปได้อย่างไร ทำไมเจ้าถึงสามารถใช้พลังวิญญาณได้ <coughs> เลิกไร้สาระได้แล้ว จะให้ข้า ข้าจะให้โอกาสเจ้าสุดท้ายกับเจ้า บอกทุกอย่างที่เจ้ารู้มาซะ ท่านเจ้านิกายลินเสวียนจะต้องโกงเป็นแน่ เขาจะต้องใช้ของวิเศษต้องห้ามเพื่อไม่ให้กระแสพลังวิญญาณ ในร่างกายพวกนี้พล่านอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นร่างกายของเขาจะไม่เป็นอะไรได้อย่างไร ดินแดนลับแห่งฉางผิงเป็นดินแดนที่ไม่เกี่ยง เกี่ยวข้องกับโลกด้านนอกนี้ พลังวิญหลังจากที่ข้ามประตูเข้าไปแล้วพลังวิญญาณในร่างกายจะต้องปั่นป่วนอย่างแน่นอน อืม แต่ที่ข้ายังไม่ได้บอกกับพวกเจ้าคือตราบใดที่ร่างกายของพวกเจ้าแข็งแกร่งเพียงพอ มันก็จะสามารถต้านทานกระแสพลังวิญญาณที่ปั่นป่วนได้เช่นกัน ฮะ นอกจากนั้นแล้วไม่มีของวิเศษชิ้นใดที่สามารถทนต่อความผันผวนของกระแสวิญญาณนี้ได้หรอก อี ถ้าเช่นเป็นเช่นนั้นแสดงว่าร่างกายของลินเสวียนแข็งแกร่งกว่าทุกคนเช่นนั้นหรือ ดูต่อไป อีไกหูติงอยู่มาก็หลายปีแล้วแต่ยังไม่มีสิทธิ์ที่อัจฉริยะเหนือผู้ใดเช่นนี้มาก่อน ลองคิดคิดดูเถิดอย่าคิดเล่นไม้ตุกติกกับข้าเลย ดินแดนลับแห่งนี้จะหดตัวลงไปเรื่อยๆและเมื่อครบสิบวันมันจะต้องปิดตัวลง ในตอนนั้นหากใครสามารถครอบครองตาหยกได้มากที่สุดผู้นั้นจะเป็นผู้ชัยชนะไป เฮ้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือพวกเราต้องไปช่วงชิงตาหยกจากผู้เข้าร่วมประลองด้วยกับกำลังของตัวเองอย่างนั้นสินะ ใช่ แต่เนื่องจากบนตาหยกนั่นมีอักขระพิเศษอยู่หากเจ้าสามารถฉกชิงมันมาได้เจ้าทำเป็น ทำได้แค่เพียงพกมันติดตัวไว้เท่านั้นไม่สามารถเก็บไว้ในวงแหวนของเจ้าได้ หากตาหยกหลุดออกจากตัวเจ้าของผู้ควบคุมจะถูกถูกส่งออกจากการประลองในทันทีภายในไม่กี่วิ แม้ว่าเจ้าจะเพียงเผลอทำมันตกพื้นก็ตาม อ่าเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ข้าจะต้องทดสอบดูหน่อยว่าเจ้าโกหกข้าหรือไม่ ขอทดสอบหน่อยละนะ จะเจ้ากล่าวว่าจะปล่อยข้าไปไม่ใช่หรือ ก็ก่อนหน้านี้เจ้าไม่เห็นบอกด้วย เห็นด้วยกับข้าข้อเสนอของข้าจะมาลองตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว หากกฎเป็นไปตามที่เจ้านั้นกล่าว ข้าเพียงไปชิงจากคนที่รวบรวมมาได้จำนวนมากแล้ว จะไม่ประหยัดแรงไปฉกชิงมาทีละชิ้นหรอกหรือ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ใครมากัน ข้าก็ไม่อยากจะรังแกผู้อื่นนักหรอกนะ แต่เมื่อมีอาหารมาส่งถึงหน้าประตูแบบนี้ ก็คงไม่มีเหตุผลที่จะไม่กินมันหรอก อ้าย หืม ไม่ต้องกลัว ข้าขอแนะนำว่า เป็นเจ้านี่เอง หือ เธอคือฝางไป ฝางไป เจ้าคือหลินเสวียน ในที่สุดก็ได้เจอคนรู้จักเสียที เออ <laughs> หือ เป็นอะไรไป เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ หญิงกับ เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ หญิงกับชายที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ไม่ควรทำเช่นนี้ เอ๋ ตอนนี้หลายๆ ตอนนี้หลายๆคนเริ่มที่จะจับกลุ่มกันแล้ว เรามาร่วมกันมือร่วมมือกันก่อนไหม ไม่อย่างนั้นเราจะต้องโดนกลุ่มอื่นรุมเอาแน่ ก็ดีนะ ไม่ได้เจอกันเพียงไม่กี่ปี เจ้าก็เติบใหญ่ถึงขนาดนี้แล้ว ข้าไม่ต้องการตาหยกหรอก เจ้าเพียงแค่ปกป้องข้าจากการถูกส่งกลับ จนกว่าข้าจะได้เข้าร่วมกับกลุ่มใหญ่ๆ ได้ก็พอ หากเจ้าไม่สะดวกก็ถือตาหยก จะให้ข้าถือก็แล้วแต่เจ้าตกลงไหม เข้าใจแล้ว ศิษย์พี่หลินสุดยอดที่สุด คิคิ เสียงดังมากทางนั้นเกิดอะไรขึ้น เสียงดังมากทางนั้นเกิดอะไรขึ้น ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าพากย์ผิดเสียงค่ะ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเกิดการต่อสู้ขึ้นแล้ว